เป็นไร
กูไม่สบาย
หาคนที่ประกาศแบบภาษาอังกฤษดิ
กูไม่บอกกูละหลานชายกูก็อยู่
Hello you and now we sing now มาแต่แม่ มาแต่แม่
ใครพูดได้อ่ะ
อ่า
อันนี้โผล่มาจากรูไหนล่ะ
อ้าว โอ้โห
ออกไม่มีตำแหน่งนะพวกมึงเนี่ย
ใครมาตำหลานกูวะ
มันวิ่งมาชน
ไอ้โก้มันทำมึงเก็บไล่แม่งออกเลยโก้ เห็นไหมเห็นไหมทำหลานกู
ไปผลักมาทำไม
อะไร
ฮะ
ดีดีชม
มันเด็กมันเด็ก
ใช่
มันไม่
ไปผลักมันน่ะ
ไม่ได้ เออผลักมัน
ยังอีก
ไม่ได้ ไม่ได้ผลัก
ไม่ผลักมันจะเล่าทำไมตาแสง
ฉันยืนอยู่เฉย
ผลักมันทำไม
กูไม่ได้ผลัก
อย่าเถียงอีกมันเด็ก
กู
หลีกมันสิหลีกมัน เข้าใจเข้าใจกำลังปฏิบัติอยู่ อ่าเข้าใจ
กูแค่
เถียง ยัง ไปผลักมันแล้วไปผลักมันแล้วผลักมันแล้ว
อันนี้
ผลักมันทำไมอ่ะ
ไม่ได้ผลักก็แค่มันเดินออกมา
อะไร
แค่สะกิดแค่นี้แค่นี้แค่แค่นี้เฉยๆแค่นี้เฉย
มันเด็ก ต้องหลีกมัน ต้องเข้าใจมันที เกิดเป็นไรทำไงอ่ะ
หนูไม่อยากพูดแล้วลุงมน
ทำไม
ผลักไปเนี่ยถ้าคอหักตายว่าไง แล้วใครจะหาเลี้ยง
โอ้ย ไม่น่าเลย
เฮ้ยก็กูไม่ได้ไปไหนนะกูอยู่บ้าน ไปอยู่บ้านขายน้ำปลาหวานมะม่วงพริก ชะเดา
มึงก็แก่ฟ้อง แกแก่ฟ้องแก่
เข้าใจ
แกฟ้อง
เข้าใจเข้าใจ ไอ้เหี้ยนี่ก็อ่อนแล้วกัน
สมน้ำหน้า สมเด็กเลี้ยงแกะ
เอาไม้มาเสียบ
อืม
อะไรอีกอ่ะ
ไม่หาย
อยู่กับมือมึงอะนะ
ตัวเองมันยังหลอกได้เลย ทำไมจะหลอกกูไม่ได้
เงียบ
อะไรอะไรอ่ะ
เสียบเสียบเสียบตูด ไม่ใช่เอาไม้ตูดเนี่ยเอาตัวเนี้ยเสียบตูดเนี่ยเสียบตูดเนี่ย ไม่ใช่นี่โอ้ย
อ้าว
อ่ะ ไปแล้วอะไร
ไปไปไปเที่ยวมา
เอาละไอ้มึงน่าจะซื้อไอ้นั่นมากินมา
ซื้อ
บ้าเออฉลาดทะเล
อ๋อ
ฉลาด
มันอร่อยนะ
กูจะพูดกูจะ
เนี่ยที่มันมีฉีกว่าเอามาอมนะ
แคนนอนเลย
หลังชาหล่น
ไม่เสียบ อะไร
ก็จะจับ
เป็นไรโก้มึงเป็นไร
เรื่องของหนูดิ
ไฟช็อตตาย
ว้า
ไอ้สนเป็นไร
เป็นลาวอะสิ
ตาแสงเป็นไรอ่ะ
ซ้อมไว้
เป็นอะไรพี่ดำ เป็นอะไร
อ๋อเป็นตลก เป็นอะไร
อ่ะกูร้อน
โอ้ยหนอ
อ้าอ้า
นี่นี่นี่
ไม่รู้มันจากสายก่อนไอ้บ้าเขาจะรู้ได้ไง
ไปเที่ยวบางแสนมาไปเที่ยวเปล่า เที่ยวสนุกนะ นี่หนู
เฮ้ยเฮ้ย
ซื้อ
เฮ้ย
ขับสกูตเตอร์ไหมสกูตเตอร์
ไอ้โก้
มีแอปเปิ้ลด้วย
สกูตเตอร์
โคคาร์ทรถเล็กๆอ่ะ
อ๋อนั่นนั่นดีสกูตเตอร์สกูตเตอร์
ชอบ ไปมา
วิ่งฮะ
ไปมาหรือเปล่าล่ะ บางแสน
เอวไปสนุกมาก
โอ้ยดีหัว
มา
ไอ้ไม่หายอีกแล้ว
เขาอยู่กับมือมึง อ่ะ ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไร
สอนเพชร
สอนเพชรเหรอ แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น
เยี่ยมมาก
หน้ามนสวยสะดุดตา
เดี๋ยวไอ้โก้เดี๋ยวไอ้โก้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้ ไอ้โก้ไอ้โก้
เอ๊ชนะแล้ว
ชนะ
ใช่แพ้นอกไปเลย โชคดีถ้ากูไม่ถือไว้กูช่วย
อ๋อช่วยตัวเอง
เด็กยุคใหม่มันต้องธรรมดาเกงในมาทำเสื้อยอมรับ
แต่ดูยังไงก็ไม่เหมือนกางเกงว่ะเหมือนงูเหมือนงูเหลือม
อ่า ลองสอนเพชรก็ลองมาดิทำไมต้องเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอาลูกคอเขาไง
ลูกคอสอนเพชร
อ้าวมีมาตั้งตั้งดั้งเดิมเลย
มันยังไงลูกคอสอนเพชรไหน
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นเฮ้อนะ
เอ็งร้องเพลงสอนเพชรนะไม่ใช่ร้องสอนเพชรเอาเสียงสอนเพชรลูกคอสอนเพชรร้องเพลงอาภาพรเลิกแล้วค่ะ
ทำได้หรอ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่คิดมีไม่หรอกค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงจะขนมาทำไมหนาลูกคอ
อันนี้แค่สองเข่งครับท่านผู้มีเกียรติยังเหลืออีก ไม่ต้องวิ่งมามอนมึงไปอยู่นู่นเดี๋ยวมึงเหนื่อย เดี๋ยวเลี้ยงลูกไม่โตไอ้บ้า กูตีให้
รำคาญลูกคอสอนเพชร
เอาใคร
อยากจะฟังลูกคอแบบสุรพลสมบัติเจริญเลิกแล้วค่ะ
ทำได้ป่ะ
ดนตรีหน่อย
เอาดนตรีช่วยหน่อย
เรา
เลิกแล้วค่ะ
อ้าวปรบมือหน่อยโอ้โหทำได้จริงๆด้วยโหตัวนิดเดียว
ไม่ยอมรับเลย
ค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
โอ้ทำได้
ลูกคอสนพรเออพอใจ
มีแฟนกับเขาหนึ่งคน
เฮ้ย
ไม่ยอมรับเลยทุกคน
ถาดถาดถาด ไอ้ดำมึงไปถือไว้ครับถาด โอ้โหไอ้ตองเอ้ยสารพวกตีนเอ้ย ถ้ายังอยู่ในมือมันไม่ได้ตีหัวกูหรอก บ้า
เอางี้ดีกว่าโกะ ยิ่งยงยิ่งยงร้องเพลงยิ่งยงเลย
ได้ พี่ หนุ่มสุรินทร์ ลงรักยุพินบ้านดอนใช่พี่จะมาหลอกหลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี น้องสวยจังหู ชมตูน่ารักด้วยสิ บอกกระเนียงนั้นเท่าชีวิตตัวพี่นี้
ไอ้โกะไอ้โกะ ไอ้โกะไอ้โกะ ไอ้โกะ
อะไร
ฟังกูไหมเนี่ยฟังบ้างไหม
ฟังอยู่ไง ก็เดี๋ยวให้ร้องเดี๋ยวให้หยุดอะไรกับอะไรของลุงมนเนี่ย
ร้องก็ร้องเฉยๆดิไปชี้ทำไมมือ
โอ้โหทำไมลุงลุงลุงมนนี่ถึงจริงจังกับชีวิตมากเกินไป
ใช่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 
เล่นกับคนแก่นี่เล่นยากจริง
เออใช่เลยหลานชาย
ไอ้ โอ้โห อุ้ยเป็นวิน
มึงไอ้ดำมึงถือไม้กูทำไมโอ้ยสัตว์บุบเลย ไอ้โก้มึงโอ้โหตายแล้วโอ้ เป็นลม เอาไปเก็บสิเอาไปเก็บสิ
ๆมัน ธรรมดามันดังเป๊ะนะอันนี้ดังปึ๊ก ปึ๊ก
อ่าเดี๋ยวก่อน
ใครบอกตีไม่ได้กูตีตัวเองไม่ได้สิ
มันดีไม่ได้
ยิ่งยงยิ่งยงยิ่งยงมาเยอะมันยังไง
อ้าวสไตล์เขาไง
รู้สไตล์ยิ่งยงอ่ะ
อ่ะดูดูดู
อ่า
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วง พอเจอเธอรักเธอสุดสวงรักสุดห่วงเธอลวงไอ้ช้ำใจ นะเนี่ยสไตล์เขา
รู้สไตล์ยิ่งยงอ่ะชี้อ่ะรู้ แต่ทีนี้ยิ่งยงอ่ะชี้อย่างเดียวแล้วทำไมเองต้องมีอย่างนี้ด้วยยิ่งยงมันต้องมีอย่างนี้ด้วยเหรอลูบไปตรงจมูก
ไง เอ้าเขาบีบสิวเซียนไง
นักร้องมันพ่อมายืนร้องบีบเสียน
มันไปลองหน้ามันว่าไงเอ้ยทาทาเออมันยื่นไม้เลยไม่กล้าตีเลย
อ่ะพี่ก่อนร้องเพลงทศพลทศพล
อันนี้หนูร้องได้นะ
อ่ะทศพล
อะไร
อะไรนะ
ใคร
อ่าเพลงของอ่า จันจวงดวงพุ่มพวงอ่ะ
จันจวงดวงจันทร์
หนูจำชื่อไม่ได้นะอะไรอะไรนะ
เออร้องร้องเพลงอะไร
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
เอางี้ดีกว่าไง
จะทำยังไงดีนะ
อ่าอ่าอ่า
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ
อ่า ยังก็หมูโดนน้ำร้อนนะมั้ง
ว่ารักว่าชอบเธอมากนักที่ฉันจะทำยังไง
ไม่ได้ยังไง
จ้องตาก็แล้ว
แล้ว ร้องนาก็แล้ว โอ้โหสองอันเลย
ทศพลดีกว่าทศพล
จะกล่าวถึงองค์ศรีกษัตริย์ตราออกจากพาราเขาเดินดง เออ ก็ ก็ ก็เฮอเฮอเฮอเอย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 
อ้าวเฮ้ย ทำไมไม่ดูมันให้มันเข้าไปทำไมเนี่ย
เอ
เดี๋ยวบอกว่า ต้องดูแลอย่าให้มันหดเข้า
ย ก็
ไม่เป็นไรอ่ะ
ก็
โดดเข้าไม่มีเสียง
ก็ ก็เฮอเฮอเฮอเอยเอยเอย
อ๋อ อ่ะ
เข้าอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมดึงไว้สิ
เอ
บ้า
ย ก็ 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 ก็ไอ้ไอ้ไอ้
เอาอีกแล้วเหรอไอ้โคมันมันอะไรนะเดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้
ลูกคอ ลูกคอ
ไอ้ไอ้
มันค้าง ลูกคอค้าง
อะไรอ่ะ
อะไรเล่าเป็นอะไรอ๋ออ๋อคิด
เด็กหลับอ่ะ
อ๋อ
มึงร้องเพลงเพราะครับ
เด็กง่วง
พี่ปลุกเขาดิ
ปลุกทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะหาว่าไหนอะโกติยังไม่ได้ดูเลย
เอานะเขานั่งทางในอยู่นอนทางในนี่เขานอนทางใน
คนเรา คนเราไม่รวยจริงไม่
ครับไม่เป็นไรครับ
พี่
เปิด
ม้วน
โอ้โหพี่คนนี้สวยจังเลย
ใช่
สวัสดีครับพี่
เนี่ย
เออรู้จักชม
ถามจริงๆที่สวยนี่แม่ยุหรือสวยเองครับ
อันนี้แม่จะไปพี่เขาสวยของเขาเอง
ไม่ ถามพี่เขาพี่เขาแบบสวยแบบกุลสตรีไทย
เนี่
ใช่
นี่ดูดูลุงมนหนู
ยใช่
อืม
ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยเส้นละห้าบาท
อืม
เออ
ทองสองกะครับผม
อืมกะแบบไหนครับ
กลางวันเมียใส่เดินห้าง
กูก็มาใส่กลางคืนนั่นนี่
เหมือนจะ
กลางคืนผัวใส่เล่น
มึงพูดอย่างเงี้ย
มีเมียสวยนี่ก็ดีอย่าง
ตลก
ฮะ
ทำไม
เหมือนแสงเทียนนำทาง
มันนำยังไง
เมียผม ไปไหนก็มืดตุ๊บ
มึงก็เอาไปฉายส่องบ้างดิ
สงสัยเมียลุงเมียอาผู้ใหญ่เป็นทูบซะมั้ง
เออเอางี้ดีกว่าม้วนนี้เรามอบเป็นสกสนะครับ
ครับ
ครับผม
เพิ่งปีใหม่ปีนี้
เพิ่งปีใหม่ผ่านมา
ครับเราปีม้วนนี้ม้วนแรกปีนี้
ก็ขอให้ มีอะไรดีๆใหม่ๆผ่านเข้ามาในชีวิต
อวยพรจริงจังนี่
ครับผมก็สำหรับท่านที่เป็นข้าราชการก็ขอให้ ข้าราชการเงินดีๆแล้วก็เลื่อนขั้นไวๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับตำแหน่ง
ครับ
ถ้าเกิดทำงานประชาชนอย่างนี้ก็ขอให้อย่าเจ็บและอย่าจน
ถ้าหากว่า
ให้รวยกันทุกๆคนสาธุ
หากอยากจะรวยจริงรวยเร็วก็นุ่นไปขุดเอาทองโกโบริ
ไหน
เกี่ยว ตายไปสองคนแล้วเนี่ย
โอ้ ย
<laughs> คุณไม่เจออ่ะ
ครับผมก็จากกันมอบเป็นสกสปีใหม่
จากเอ็ดดี้โกตีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ